สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะพ้อกับเฟิร์นอีกแล้วเนาะค่ะกาฬสินธุ์ง่วนเชียงหม่องเก่านี่ล่ะเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะน้องเฟิร์นมีรถกระบะใช้งานบ่ว่าสิเป็นรถคอกรถตู้ทึบเนาะค่ะ ตู้แห้งตู้เย็นมีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบหลายยี่ห้อโปรโมชั่นเดือนนี้ใส่เงินหนึ่งบาทขับฟรีร้อยยี่สิบมือย้ำใส่เงินหนึ่งบาทขับฟรีร้อยยี่สิบมือยังบ่พอเฟิร์นแถมประกันภัยชั้นหนึ่งภาษีพรบรับประกันเครื่องยนต์ให้อีกปีหนึ่งเลยค่ะ เสริมแหนบล้อบรรทุกให้บ่มีค่าใส่ใจเพิ่มเติม ใส่เงินรับรถเพียงบาทเดียวขับฟรีอีกร้อยยี่สิบมือ ออกรถยากบ่บ่ยากค่ะ บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกได้ค่ะ ทางร้านมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจ โทรหาเฟิร์นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ค่ะ เปล่าเด้อเดือนนี้เท่านั้น